สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับก็เจออีกแล้วกับ Seven Knights 2 นะครับผมวันนี้อาจจะแปลกหน้าแปลกตาแปลก สัดส่วนอะไรไปนิดหน่อยนะครับ เนื่องจาก ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ ลองอัดใน iPad นะ น่าจะ work อยู่พอสมควรนะครับ โอเค วันนี้ก็ คั่นรายการเหมือนเดิมนะครับผม ไอ้พวกวิญญาณอาฆาตอะไรนี่ก็เดี๋ยวค่อยไปเล่น ในที่ตัวเองถนัดดีกว่านะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ทีม raid นะครับ auto เส้นทางหลบหนีแห่งรุ่งอรุณนะครับผมหลังจากที่เรานำ เสนอ auto กองเรือโจรสลัดกีกันเทอุสไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมา ถึงข่าวรุ่งอรุณแล้วนะครับผมทำตอนนี้ผมทำได้แค่3อันนะครับ4อันดิ ตอนนี้มันมีแค่ดันฟอร์สดันเดียวอะที่มัน auto ไม่ได้นะครับ ส่วนราชินีเนี่ย มันเฉยๆเนาะผมว่าไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็ทำไว้หน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> โอเค ก็ มาดูทีมที่ใช้กันเลยดีกว่านะครับผม ตัวแรกก็คือเดลโลนนะครับ แน่นอนลูกรักผมเองนะครับ ก็เป็น2เป็นเซตโจมตี2อมตะนะครับ1ตายเกิดนะ แล้วก็ไอของรักก็เป็นของเดลโลนไปเลยนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับ ตัว boost damage ของเรานั่นก็คือ ลาเชลนะครับผม ลาเชลก็เป็นเซตเพิ่ม level skill ที่จริงเป็นเซตอื่นก็ได้นะ เซตที่เป็น คิเซตอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ work อะผมว่าใส่เซต เพิ่ม level skill เนี่ยแหละคุ้มสุดแล้ว แล้วก็ประดับเป็นตายเกิดกับอมตะนะครับผม แล้วก็ แหวนเป็นจันทราที่จริงผมว่า พวกประดับสายลดเกราะอะไรเงี้ย ที่จริงมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับผม มันอยู่ที่ damage ใน damage หลักตัวละครเรามากกว่านะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัวจำเป็นในด่านรุ่งอรุณนะครับ นั่นก็คือเฮนรี่นะครับ เฮนรี่นี่ แนะนำว่าควรจะมีของรักด้วยนะครับ เพราะว่า เฮนรี่เนี่ย จะตีแรงขึ้นพอสมควรนะครับ ถ้ามีของรักนะครับ เนี่ยมีเพิ่มความเร็ว rate 4คนเห็นไหม แล้วก็ เพิ่มเติมผลพลังโจมตีนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็คือมันทำให้เฮนรี่เนี่ย boost ตัวเองขึ้นมาเป็น damage รองได้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เฮนรี่ อีกอย่างที่จำเป็นต้องใช้จริงๆก็คือ skill passive เขานะครับกันช็อต คือดันเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวกกิกันเทอุสลิซเดียหรือว่า อะไรพวกนั้นไง เพราะว่าอันนั้นนะมันติดแล้วตัวเราไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยสำคัญเลยคือ ถ้าเราโดนติดช็อตเนี่ยแล้วเราหยุดการเคลื่อนไหวนะครับหรือโดน skill หมู่แล้วแข็งทั้งทีมอย่างเงี้ยช็อตทั้งทีม มันไม่ผ่านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เฮนรี่นะเฮนรี่ก็เป็น damage รองนะครับก็เลยใส่ ยอดมนุษย์อันนึงแล้วก็ตายเกิดอมตะนะครับ แล้วก็ damage หลักของเราอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ โคเซตนั่นเองนะครับผมโคเซตก็เป็นเซต speed นะครับแล้วก็มีอมตะไว้อันนึงแล้วก็ โชคชะตานะครับคือประดับคีแล้วก็แหวนเป็นยอดมนุษย์นะครับที่จริงจะใส่เป็นตายเกิดก็ได้ หรือจะใส่เป็น อมตะก็ได้แต่ผมมองว่าถ้าเราทำ damage ได้ไวพอ ใส่อมตะไปเลยดีกว่าโดน skill จะได้ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเรามีไอ้นี่อยู่แล้วไงเขาเรียกว่าไงอะที่จริง อย่างเฮนรี่เนี่ยใส่แค่อมตะชิ้นเดียวก็พอ ราเชลก็ใส่แค่ตายเกิดก็พออะไรแบบนี้นะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ อะไรแบบนี้นะเยอะมากมายนะครับคือเราใส่แค่ชิ้นเดียวก็พอเนาะผมว่าเน้นแค่เดลโลนก็พอ เพราะว่าอันเนี้ย เราสามารถใส่อมตะได้เพราะว่าเวลาเราโดน skill โดนอะไรแบบนี้นะครับคือเราไม่ติดช็อตแน่นอน ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสัตว์เลี้ยงเป็นยอนฮีนะครับ แล้วก็แผนเป็นรูปแบบปืนใหญ่ ปืนใหญ่2เนาะ แล้วก็ mastery นะครับเป็น raid นี่ raid ก็ นี่ครับโจมตีแบบนี้ เวล25เป็นพิษสายไกลนะครับหรือว่าจะเป็นอันล่างก็ได้ นี่ครับแล้วก็โจมตีหมดเลยนอกนั้นนะครับสบายๆเป้าเดี่ยว พร้อมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม นี่ลงให้ดูกันสดๆฟ้าบ ลุยลุย มันเป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยลอง ลงเลยแล้วกันใน iPad นั่นแหละสบายๆ นี่ครับก็ไม่มีปัญหาครับ มันไม่ติดช็อตอยู่แล้วนะนี่ไงโคเซตก็ยิงปิ้ว อันนี้คือมันกลับกลางนะครับผมกลับกลางก่อน ที่จริง มันจะมีเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ให้มันกลับกลาง เขาเรียกว่าไง เดี๋ยวรีให้ดูอีกรอบนึงดีกว่าอันนี้คือมันดันกลับกลางก่อนไงที่จริงมันจะมีแบบว่า ไม่กลับยังไม่รีบกลับกลางอะไรเงี้ยแต่นี้ก็ผ่านนะถือว่าผ่านอยู่เพราะว่าผมลงมา เกือบ20รอบแล้ว <laughs> ลองฟาร์มเล่นๆดูนะครับถือว่าใช้ได้ก็เลยเอาเซตนี้มานำเสนอนะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึง มันรีบกลับกลางอ่ะเราต้องไม่ให้มันรีบกลับกลางนะครับ ไป อันนี้เป็นออกข้างนะครับผม ออกข้างก็ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ ขอให้โคเซตได้ยิง ulti สักทีเหอะแค่นั้นแหละ นี่ครับ มันจะกลับกลางตอน 30% นะ ที่จริงมันควรจะเป็นแบบนี้นะ แต่เมื่อกี้มันรีบกลับนะครับ ลูปแล้วก็เพี้ยนไปหมดเลยนะ นี่เห็นไหม ก็จะไม่มีใครตายเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง นี่ อันนี้2รอบแล้วนะ อันนี้เป็นออกข้างนะครับ เดี๋ยวน่าจะหารอบตรงๆให้ดูกัน รอบตรงๆแบบไม่กลับกลางนะ อันนี้เป็นรอบที่ตรงๆนะครับ ไม่ออกข้างแล้ว แล้วก็น่าจะไม่กลับกลาง จะได้จบคลิป นี่ รอบตรงๆจะดูแบบหนักๆนิดนึงเนาะ นี่ พอ30ครับ ก็กลับครับ กลับมา แต่เมื่อกี้มันรีบกลับไง มันกลับไวไปหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ รุ่งอรุณนะครับผม แต่ว่า รุ่งอรุณเนี่ย ผมมองว่าหลายๆคนน่าจะแทบไม่ได้ฟาร์มหาของแล้วละมั้ง อาจจะเอาไปผสมเซตโจมตีหรือว่าอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะได้นะ แต่ว่า ผมมองว่า มันมีประดับคีแล้วอะ เราอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เซตคีมากมายแล้วนะครับ ส่วนพวก อารีนาเราก็ไม่ได้ใช้คีเนาะ ไม่ได้ใช้คีเป็นหลักเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้พวกลด cooldown ป้องกัน แล้วก็ เซตบล็อก เซตอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ หรือว่าใครใช้เซตคีเป็นหลักก็ ลองแนะนำมาได้นะครับผมว่าใช้ ในอะไรนะ จะได้ แต่ก็นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วกัน นะครับผม สำหรับ รุ่งอรุณนะครับ เลเวล 15 นะครับ แบบ auto นะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไปปรับใช้กันเอานะครับ ว่าเราใช้แบบไหน มันไม่มีถูกมีผิดนะครับ อันไหนผ่านก็โอเคแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างไอ้กีกันเทอุสนะครับ ก็มี คนเข้ามาเมนนะครับ มาแนะนำผมนะครับ ผมก็ลองใช้ดูก็ work ดีเหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ แชร์กันมานะครับผม ใครมีทีมอื่น แนะนำก็แชร์กันมานะครับ ตอนแรกอะผมไม่ได้กะที่จะทำ ไอ้คลิป ไอ้นี่หรอก auto หรอกนะครับ แต่ว่า ก็เห็นว่า คนดูเยอะดีนะครับ เห็นคนสนใจก็ดี ก็เลยมาทำรุ่งอรุณด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณคุณยาฮูด้วยนะ ตอนที่มาแนะนำ กีกันเทอุสนะครับ อีกทีมหนึ่งนะ ก็ไปดูได้ผมปักหมุดไปแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับตำหนักราชินีนั่นเองนะครับผม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ ถ้าเป็นยังไงติดขัดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้อัดใน iPad เนาะ เสียงอาจจะไม่เหมือนกัน หรือว่า เสียงเกมดังไปอะไรอย่างงี้ก็พยายามปรับแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ขอบคุณครับ